สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเล็บลายเสื้อกันหนาวนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็วันนี้จะมีเป็นสีที่สามารถ ทาแล้วก็นูนได้เลยนะคะ สองยี่ห้อนี้เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ยี่ห้อนี้คือเขาจะเหนียวมากเลยค่ะ เราจะมีวิธีบอกให้ เขาไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ ส่วนยี่ห้อนี้นะคะสามารถทำนูนได้เลยนะคะโอเค วันนี้เราจะทำนูน สีขาวยี่ห้อนี้แล้วก็สีดำยี่ห้อนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสีขาวก่อนนะคะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ อย่างที่บอกเขาเหนียวมากเลย เหนียวจนแทบจะทำนูนไม่ได้นะคะ เราก็มีวิธีนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตักสี ที่เหนียวเนี่ยค่ะ ออกมาวางไว้ที่ถาดสีนะคะ อันนี้คือเขาเหนียวมากจนแทบทำนูนไม่ได้เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้สี ขาวนะคะ แต้มไปหน่อยนึงนะคะ ให้พอเขา ผสมกันแล้วเขาจะไม่ไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ เพราะว่า สีตัวนี้เขาเหนียวจนเกินไป ไม่สามารถที่จะทำลายเส้นได้นะคะ เพราะว่าติดพู่กันมากนะคะ แล้วก็ผสมกันไป เขาจะได้หายเหนียวมากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีสีทำนูนแต่ว่า เนื้อเหนียวจนเกินไปนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้ นะคะ แล้วก็ผสมให้เขาเนี่ย เขาก็ไม่เหนียวจนเกินไปแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ มีความยืดยืดหยุ่นหยุ่น วันนี้เราใช้พู่กันนะคะ ด้ามยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเล็บ พี วี ซี ที่เราทาเบสแล้วก็ทาสีอบหรืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ ขั้นตอนแรกนะคะ ลายนี้เขาจะมี หลายลายเส้นนะคะ เราก็วาดแค่สองลายเส้นนะคะ ให้ดูนะคะ ที่เหลือก็สามารถดูตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ โอเค ก็ ขั้นตอนแรกเราจะทำเส้น สองเส้น เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นนูนๆขึ้นมา อยากให้เส้นหนาก็ใส่ได้นะคะ เราก็อยากให้เขาเส้นหนาขึ้นมาหน่อย เราก็ใส่เพิ่มอีกหน่อย เราจะทำฝั่งนี้ด้วยนะคะ พู่กันที่มีปลายแหลมแบบนี้นะคะ ปลายแหลมแล้วก็ยาวๆแบบนี้เขาจะขีดเส้นตรงได้ดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ หรือไม่ก็สอบถามเข้ามาได้เราจะทำข้างละสองเส้นนะคะ จริงๆอันนี้แล้วแต่เลยใครอยากจะทำยังไงตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำโค้งนะคะ เป็นรูปตัว S นะคะตรงนี้เราแค่มาแค่นี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราปรับแสงแป๊บนึง เราทำเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ได้ทำยาวออกมา แล้วเราก็จะเริ่มตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นกันไหมอ่ะ รูปตัว S อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัว S แต่ว่า S แค่หางตัว S แต่ละอันก็นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ว่า S เยอะ อืม เนี่ยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้เข้าโดนกันนะคะ ตรงข้างบนนี่ค่ะ เห็นไหม อืม นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นเขาจะไม่ ไม่โดนกันนะคะ เห็นไหม อ่า อ่า ต่อไปนะคะ ให้เราทำ เหมือนกับว่า ครึ่งวงกลมของตัว S ข้างบนเนี่ยค่ะ ลงมาหน่อย แต่ว่าอย่าไปโดนทับเส้นของตัว S อันเก่านะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อ่า คราวนี้เราก็สามารถลงมาอีกได้นะคะ ที่เราทำเหลือไว้ก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ เราจะได้ไม่ เราจะได้มาเติมตรงนี้ ปึ๊บ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นเขาจะไปทับกัน เนี่ยค่ะ แบบนี้เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราทำข้างๆต่อนะคะ ข้างๆเราก็จะใครจะทำเป็นจุดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีกข้างนึงเราจะทำเป็นจุดๆให้ดูเนาะ แล้วก็ตีขึ้นมาแล้วแต่ชอบเลย อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรอะ เสื้อกันหนาวปะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำเป็นจุดๆแต้มๆนะคะใครจะใช้ไม้ดอทก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด เราก็ทำให้ดูเนาะว่ามันทำประมาณนี้ ได้แล้ว เห็นไหมเอ่ย นะคะ อ่า เข้าตู้อบเลยนะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสีดำนะคะ เราจะเช็ดหน้าเล็บก่อนนะคะ เพราะว่าสีดำเนี่ย ถ้าทำบนสีดำเลยเรามองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราเช็ดให้เขาหายเงา เวลาเราทำสีดำนูนเนี่ยเขามีความเงาเราจะได้เห็นเขาตัดกันนะคะ จะได้เห็นว่าเราทำอะไรอยู่ รอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ก็ เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำเป็นเส้น สองเส้นข้างๆ นี่นะคะ สองเส้นข้างๆ ทีนี้เราจะทำเป็นฟันปลาบ้างนะคะ ตารางฟันปลา กากบาทไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมให้เขา หนาขึ้นอีกหน่อยนึง เส้น ตอนนี้ก็เป็น กากบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจุดนะคะ ในกากบาทเนี่ยค่ะ ก็ทำ ตีเส้น เราอยากให้เขานูนๆนะนะคะ เราก็เติมเข้าไปอีกได้ อันนี้เขาจะเป็นแหลมๆเห็นไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ตอนนี้อบสีดำแล้วนะคะ เขาจะเป็นแหลมๆเห็นไหมคะ ก็ให้เราใช้บัฟนะคะ ด้านหยาบน้อยนะคะ บัฟเขา ให้เขาเรียบนิดนึง ที่เราไม่ได้ใช้ตัว ตะไบหยาบ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปกินนูนที่เราทำหมดนะคะ ใช้แค่บัฟ บัฟส่วนที่เราจะ บัฟก็พอ แล้วก็ปัดฝุ่นนะคะ รอให้แห้งนะคะ อันนี้เราทา top ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายนี้นะคะเราจะไม่ทาตัวเจลหนึบนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปทับ กลบตัวนูนที่เราทำไว้นะคะ ให้เราทาตัว top ทาตัว top ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทา top ด้านนะคะ เพื่อให้เขาเห็นตัวนูนที่เราทำมากยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นสีดำเนี่ย เขาจะไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าเขาเงาเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เข้าตู้อบนะคะ ต่อไปนะคะ ทา top ด้านนะคะ top ด้านยี่ห้อนี้เขาจะค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าทาแล้วเขาก็ด้านนะคะ บางยี่ห้อใช้แล้วไม่ค่อยด้านนะคะ ทา top ด้านก็คอยเกลี่ยให้เขาทั่วๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะด้านไม่ด้านบ้างนะคะ อบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายนูนนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่นูนนะคะ ให้นูนเยอะๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่อันนี้เป็นสีดำอยู่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆทำนูนให้สูงๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ท็อปด้านอะไรไปเนี่ย เขาจะได้มองเห็นนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail ดี ไอ วาย นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ